Thep's ศูนย์ ศูนย์ สอง ความลับของภาษาไทยอังกฤษบาลีตอนที่สอง ชื่อคนใน Homer's Odyssey เป็นภาษาบาลี Odyssey ตรงกับภาษาบาลี โอทิสยะ มาจากโอทิสะบวกอายะ แปลว่าเจาะจงแล้ว เฉพาะแล้วบวกรายได้ หมายความว่า ผลลัพธ์ของรักเดียวใจเดียว โอทิสยะเป็นเรื่องต่อเนื่องหรือ sequel ของอิลิอัฏฐะ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสเปะสปะตะของชาวสปารตา คือสปตีหญิงร่วมผัว และสปัตตีชายร่วมภรรยา อันเป็นผลให้เมืองโทรยะของชู้พังพินาศ และเมืองมุขนายะของพี่ชายของสามี ตกอยู่ในมือของชายชู้ที่ร่วมกับภรรยาฆ่าสามี อารยธรรมยุคสำริดล่มสลายไปพร้อมกับอักกมิมโนนะ ผู้มีใจต้องการเหยียบย่ำอาณาโตริยะ คู่แข่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ส่วนสามีกับภรรยาที่มีชู้ก็กลับมาอยู่กินกันอย่างมีความสุขต่อไป ในเมืองสปัตตีหรือสปารตา เรื่องโอทิสยะเป็นเรื่องราวของแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ต้องพยายามเอาตัวรอดจากเหล่าชายโฉดที่ต้องการนางไปเป็นภรรยา ในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีที่สามีจากไปเพื่อทำสงคราม ตรงกันข้ามกับเรื่องอิลิอัฏฐะที่คุณแม่คนสวยหนีตามชายรูปงามไป พระเอกของเรื่องคือโอดิเซียส เป็นพระราชาเมืองอิทากะ ตรงกับภาษาบาลี อิทกา แปลว่าอิฐหรือดินเผา หมายความว่าเมืองที่สร้างจากอิฐดินเผา หรืออาจจะมาจากภาษาบาลีอิทธิกามะ แปลว่าความใคร่ในผู้หญิง ความอยากได้หญิง หมายความว่าเมืองที่ต้องการผู้หญิง ฝรั่งไม่รู้ว่าชื่อโอดิเซียสมาจากไหน แต่เทพรู้ว่าตรงกับภาษาบาลีโอทิสยุสสะ มาจากโอทิสสะบวกอายังบวกอุสภะ แปลว่าเจาะจงแล้วบวกคนนี้บวกผู้ชาย หมายความว่า ผู้ชายคนนี้เจาะจงภรรยาแล้ว ท้องเรื่องเกี่ยวกับการไปทะเลของพระเอก มาจากภาษาบาลีอุทธิสสยะ มาจากอุทธิบวกสสะบวกอายะ แปลว่าทะเลบวกผัวบวกการไป หมายความว่าการไปทะเลของสามี พระเอกจึงมีชื่อว่าอุทธิสโสสภะ แปลว่า ผู้ชายสามีซึ่งไปทะเล โดยไปพร้อมกับทหารของเขา ตรงกับภาษาบาลี อุทธิกมะสเสนะ มาจากอุทธิกมะบวกสเสนะ แปลว่าการเดินทางข้ามทะเลบวกพร้อมด้วยทหาร เมื่อแผลงอุเป็นโอจะได้โอทธิกมะสเสนะ ซึ่งหมายความว่าการเดินทางข้ามทะเลพร้อมด้วยทหาร อุทธิกมะสเสนะและโอทธิกมะสเสนะ ไม่พบเป็นคำเดียวในภาษาอังกฤษ แต่ขอสันนิษฐานว่าถูกแยกผิดเป็นสองคำคือ โอ ดี บวก mission แปลว่าเพลงบอกเล่าภารกิจ หรือ utter บวก mission แปลว่าอุทานเกี่ยวกับภารกิจ ระหว่างที่สามีเดินทางข้ามทะเล ไปรบที่เมืองโทรยะสิบปี และเดินทางกลับอีกสิบปี ภรรยาต้องคอยปฏิเสธคำวิงวอนขอความรักจากชายร้อยแปดคน โดยใช้มายาหญิง อิทธิกุตตะ ซึ่งต่อมาอาจจะกลายเป็นชื่อเมือง ชื่อของภรรยาคือเพเนโลป ตรงกับภาษาบาลีปนยะโลปะ มาจากปนยะบวกโลปะ แปลว่าความวิงวอนความรักใคร่บวกการตัดออก หมายความว่าการตัดออกซึ่งความวิงวอนขอความรักใคร่ชื่อเมืองอิทากา นอกจากหมายถึงอิฐดินเผาและความอยากแล้ว อาจจะแปลว่ามีฤทธิ์หรือเจริญก็ได้ ลูกชายของปนยรูปะเดินทางไกลเพื่อตามหาบิดา จึงได้ชื่อว่าทูระมัคคะ หรือเทเลมาคัส มาจากทุระบวก มัคคะแปลว่าไกลบวกทาง หมายความว่าผู้เดินทางไกล หรืออาจจะตั้งชื่อตามบิดาที่เป็นนักแม่นธนู ทุระมัคคะ มาจากทุระบวกมัคคะ แปลว่าไกลบวกกล้าแข็ง หมายความว่า เก่งกล้าในการสู้จากที่ไกล บทบาทสำคัญของลูกชายคือ ขัดขวางการแต่งงานใหม่ของมารดา ซึ่งเป็นการลบหลู่บิดา ลูกชายชื่อเทเลมาคัส อาจจะตรงกับภาษาบาลีติโลมัคคะ มาจากติโลบวกมัคคะแปลว่า ขวางบวกความลบหลู่ หมายความว่า ขัดขวางการลบหลู่ หรือตรงกับภาษาบาลีติโลมัคคะ มาจากติโลบวกมัคคะแปลว่า ปิดบวกหนทาง หมายความว่า ปิดหนทางของพวกโปสี ในเมืองอิทากา ที่มาจากอิทธิกามะแปลว่าเมืองที่ผู้ชายอยากได้ผู้หญิง มีโพรซีตรงกับภาษาบาลีโปสี แปลว่าผู้ชายที่ต้องการเป็นผู้เลี้ยงดู หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อึมนิสเตรส ตรงกับภาษาบาลีมนะสตีเรสะ มาจากมนะบวกสตรีบวกระบวกเอสะ แปลว่า ใจบวกหญิงผู้ซื่อสัตย์ต่อสามีหญิงบริสุทธิ์ บวกความรักบวกแสวงหา หมายความว่าผู้มีใจแสวงหาความรักจากผู้หญิงที่ซื่อสัตย์ต่อสามี ในกลุ่มมนะสตรีเรสะ หนึ่งร้อยแปดคน มีตัวละครสำคัญสามคน คนแรกคือแอนติโนอุส ตรงกับภาษาบาลีอันเทโนอุส มาจากอันทะบวกเอนะบวกอุสภะ แปลว่ามืดบอด บวกคนนี้บวกผู้ชาย หมายความว่าผู้ชายคนนี้มืดบอด เพราะวางแผนฆ่าลูกชายของปนยะโลปะ คนที่สองคือ ยูริมาคัส ตรงกับภาษาบาลีอุลุมัคคะ มาจากอุลุบวกมัคคะ แปลว่ากว้างใหญ่ บวก หนทาง หมายความว่าหนทางกว้างใหญ่ หรือทางสะดวกเพราะพ่อและพี่ชายของปณยโลปะสนับสนุน ยูริมาคัสอาจจะตรงกับภาษาบาลี อุรุมัคคะ มาจากอุรุบวกมัคคะ แปลว่าใหญ่กว้าง บวกลบหลู่ หมายความว่าการลบหลู่ใหญ่หลวง ตรงกับภาษาอังกฤษ disrespectful คือดูหมิ่น คนที่สามคือ แอมฟิโนมุส ตรงกับภาษาบาลี อุภนมัสสา มาจากอุภะบวกนมัสสา แปลว่าทั้งสองบวกนอบน้อม หมายความว่านอบน้อมต่อทั้งสองฝ่าย ทำให้โอทิสยุสะอยากไว้ชีวิต แต่สุดท้ายก็ไม่รอด พระเอกหลังจากสู้ศึกเมืองโทรยะสิบปี ต้องใช้เวลาอีกสิบปีในการเดินทางกลับบ้าน เพราะต้องต่อสู้ทั้งกับอุทิพยะและอิทธิพยะ คือภัยอันเกิดแต่ทะเลและภัยอันเกิดจากหญิงสาวที่ต้องการความรักจากพระเอก เมื่อกลับถึงบ้านโอทิสยุส ต้องปลอมเป็นขอทาน เพื่อสืบและกำจัดพวกที่หมายปองปณยโลปะทั้งร้อยแปดคน โอทิสยุสะพิสูจน์ตัวตนของตนด้วยแผลเป็น การเกี่ยวสายธนู การยิงธนูลอดรูหัวขวานที่เรียงกันจำนวนหนึ่งโหล และเตียงที่ทำจากไม้มะกอกที่รากยังอยู่ในดิน ชื่อโอทิสยุสอาจย่อมาจากโอทิสสรวะยุสุ ซึ่งแปลว่าเจาะจงที่หมายของลูกศรได้ โอทิสยุส พิสูจน์ตัวตนของตน กับบิดาที่ชื่อลาอาเชส โดยการท่องชื่อต้นไม้ทั้งหมดที่เขาได้รับการสอนจากบิดาตอนเด็กๆ ต่อมาบิดาสอนโอทิสยุส ให้ทำกสิกรรม ชื่อของบิดาจึงน่าจะมาจากภาษาบาลีรายติ แปลว่า เก็บเกี่ยว ชื่อตัวละครสำคัญในเรื่อง โอทิสยะ ล้วนมีความหมายในภาษาบาลี ที่เหมาะสมกับบทบาทของตัวละคร ในขณะที่หลายชื่อไม่มีที่มาที่ไปในภาษากรีกและอังกฤษ แสดงว่าต้นฉบับจริงๆของโอดิสซีของโฮเมอร์ อาจจะเป็นภาษาบาลี